สวัสดีค่ะนุกกี้ค่ะจาก Remax Property Pro ค่ะ วันนี้นุกมาดูบ้านที่โซนเขามะกอก 8 กันนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ขนาดเนื้อที่ 60 ตารางวานะคะ ก็ติดถนนคอนกรีตแบบนี้เลยนะคะ ข้างเคียงมีเพื่อนบ้านนะคะ แบบนี้นะคะ หน้าถนนเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมภายในบ้านกันนะคะ บ้านมีขนาดเนื้อที่ 60 ตารางวา มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ตอนนี้กำลังต่อเติมอยู่นะคะ เดี๋ยวไปชมภายในบ้าน สนใจจองได้เลยนะคะกับนุกกี้นะคะ 0865661655 นะคะ หรือ ID NOOKI